กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นั่นเองนะครับ อยู่กับพี่เช็คเช่นเคย วันนี้นะครับ Blox Fruits อัปเดต aizen มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาเบียวแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เช็คด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโลกสองนะครับ ใน Blox Fruits นะ ก่อนอื่นเลย โอเคนะฮะ ให้กลับมาโลกหนึ่งก่อนนะ ถ้าใครอยู่โลกสองนะ มาที่โต๊ะ craft ก่อนเลยครับ อันดับแรกนะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Orb Hollow ซึ่ง Orb Hollow เป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยในการทำ aizen นะฮะ ก็ อ่าของที่ต้องมีก็คือ Orb Soul นะครับ กับ Orb Evolution นะครับ อีกหนึ่งอัน อย่างละหนึ่งอันนะครับ อัตราการ อ่า อัตราการ craft ก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ แล้ว อ่า ก่อนหน้านี้ พี่ไปตี drop มาแล้ว ไปตี drop อ่า เป็น Orb Soul มานะครับ จากตัวบอสที่อยู่ในโลกสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพากลับไปโลกสองนะครับ อ่ะเรากลับมาโลกสองแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Island Event เลยนะครับ เกาะ Event ตรงนี้ อ่า ให้เรามาเกาะตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาจะ drop เป็น อ่า ผ้าปิดตานะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะ drop เป็นผ้าปิดตา เหมือนไอ้เจ้าพวก เอ็น พี ซี นี่เลยนะครับ เป็นผ้าปิดตาอันนี้ เดี๋ยวพี่เอามาเอารูปให้ดู อ่า จะเป็นอันนี้ อ่า อันนี้เลยนะครับ เป็น drop เป็น blindfold นะครับ ก็เป็นผ้าปิดตา drop จากตรงนี้นะครับ สิ่งที่ทำ aizen นะครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ อยู่ที่เกาะสองนะ อยู่ เอ่อ อยู่ที่โลกสองนะครับ อ่า สิ่งที่ต้องใช้นะครับจะมีผ้าปิดตา Orb Hollow ที่ craft จากโต๊ะนะครับ แล้วก็เงินอีกประมาณหนึ่ง สอง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่า ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเบลีนะครับ ก็จะได้ aizen โซซุเกะมานะครับ แล้วก็บอสที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในโลกสองนะ ก็ไปที่ Island Boss ได้เลยนะครับ บอสที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น อ่า บอสอิจิโกะนะฮะ อิจิโกะร่างร่าง Hollow อ่ะ อ่า นะครับ ที่เขาใส่เป็นไอ้หน้าหน้าเป็นกระดูกกระดูกนะ เออ นั่นแหละ ร่างที่มันคลั่งอ่ะ อ่า เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสกนะครับ ส่วนของในการเสกก็คือ Orb Demon นั่นเองนะครับ Orb Demon ในการเสกเจ้า อ่า อิจิกูด อ่า เดี๋ยวเราเสกให้ดูนะครับ อ่า Orb Demon อยู่ไหนนะ อ่ะ Orb Demon นะครับ เอาออกมา แล้วก็เสกเข้ามาปุ๊บ นี่ก็จะได้เป็น อีจิกูดมานะฮะเราก็ ฆ่าเขาเลยนะครับ สิ่งที่ drop ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ Orb Soul กับอ่า Orb Dungeon นะครับ <laughs> ที่ drop มาก็จะเป็นเกลือๆหน่อยนะฮะอ่ะแล้วก็สิ่งของอีกอย่างนะครับที่ต้องเอามาใช้ในการ craft นะฮะก็จะอยู่ในเกาะตรงนู้นเลยนะครับ เกาะหลังเกาะอีเวนต์ของในโลกสองอีกทีหนึ่งนะ นั่นน่ะไอ้เจ้าเกาะดำๆตรงนู้นนะฮะ มันจะ drop เป็นอ่า Orb Evolution นะครับ ก่อนหน้านี้พี่เคยมาหาแล้วมันมันมันไม่ได้ drop นะฮะไม่ได้เคยไม่ได้ปล่อย เอ เอฟ เค หาไว้อืม นะฮะเป็นปัจจัยหลักเลยในการเอาไว้ craft นะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับ drop เป็น Orb Evolution นะครับ ใครที่อ่าเคยหาทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็ไปหาแค่ Orb Soul อย่างเดียวนะครับ เพื่อทำการ craft ที่เกาะแรกนั่นเองนะฮะเกาะแรกก็จะมีเอ้ยเมืองแรกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรโลกแรกโลกแรกดิเออโลกแรกนะฮะเออเอาไป craft ที่โลกแรกก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอให้โชคดีโชคดีกันนะฮะก็ คลิปวันนี้ก็เอามาบอกไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ไปทำ aizen กันได้นะครับ ไปหาของมาทำกันได้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้องไปหาของมาทำแล้วก็รีวิว skill ให้ดูกันละนะครับ ก็ไม่ต้องไปลงดันหาด้วยนะครับเออก็ดีหน่อยแต่มันจะเกลือนิดหนึ่งในการหาพวก Orb Soul นะครับในการเสกบอสนะฮะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวทำมาให้ดูนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ